เดี๋ยวเรามาต่อกันที่หัวข้อต่อไปนะคะ present perfect simple tense present perfect simple tense นะคะ เดี๋ยว tense นี้นะคะ คุณครูจะเขียนไทม์ไลน์ให้หนูดูคร่าวๆก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูรายละเอียดกันต่อ present perfect simple tense เนี่ยนะคะ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เราจะเริ่มนับตั้งแต่ จุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของเหตุการณ์นี้จะอยู่ในอดีต อันนี้คือปัจจุบัน นะคะ การที่เราจะใช้ present perfect simple tense ได้เนี่ยนะคะ ไทม์ไลน์ของ tense นี้เนี่ยนะคะ จะเริ่มต้นตั้งแต่ในอดีต แล้วมาถึงปัจจุบัน เหตุการณ์นี้อาจจะเริ่มตั้งแต่ในอดีตแล้วยังดำเนินอยู่ มาจนถึงปัจจุบัน หรือเหตุการณ์นี้อาจจะเกิดขึ้นในอดีต แต่จบลงไปแล้ว แต่ทำไมคะ ผลของการกระทำยังส่งมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เราก็จะสามารถใช้ present perfect simple tense ได้ อันนี้เป็นภาพรวม อันนี้เป็นภาพรวมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดข้างในต่อไปค่ะ รูปแบบของประโยคนะคะ อันนี้จะสำคัญมาก จะสำคัญมาก เราจะแบ่งออกเป็น 3 แบบเหมือนเดิมก็คือ 1. ประโยคบอกเล่า affirmative negative ประโยคปฏิเสธ แล้วก็อีกอันนึงคือ interrogative ก็คือประโยคคำถามนะคะ ประโยคคำถาม ทีนี้เด็กๆดูตรงนี้นะคะ ประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าเราต้องการอะไรบ้าง ประโยคบอกเล่าใน present perfect เราต้องการประธาน subject ของประโยคนะคะ แล้วก็บวกด้วยอะไรคะ ตรงนี้ อันนี้ก็คือ have หรือ has นั่นเองนะคะ เสร็จแล้วบวกด้วยนี่เลยค่ะ verb ช่องที่ 3 นะคะ verb ช่องที่ 3 เพราะฉะนั้นแสดงว่า format หลักๆของ present perfect ก็คือ have บวกด้วย verb ช่องที่ 3 นั่นเองนะคะเมื่อมีประธานบวก have has บวก verb ช่องที่ 3 แล้วพอเป็นประโยคปฏิเสธ เป็นประโยคปฏิเสธ ไม่ยากค่ะ ประธาน แล้ว have แล้ว verb 3 เติม not ที่นี่เลย เติม not ที่นี่เลย เห็นไหมคะ ประธาน บวก have has บวก verb 3 เติม not ที่ have ได้เลยนะคะ เช่นกัน he she it เราต้องใช้ has he she it เราต้องใช้ has เติม not ที่นี่นะคะ และ verb 3 เห็นไหมคะต่อมาประโยคคำถามง่ายที่สุดค่ะ โดยการที่เราวาง ถ้าใครยังทำประโยคคำถามไม่ได้นะคะ ให้เด็กๆ วางประโยคไว้เหมือนบอกเล่าก่อนค่ะ มีประธานบวก have has หรือบวกด้วย verb ช่องที่ 3 เสร็จแล้วให้เด็กๆ ขยับ have หรือ has มาวางไว้หน้าประธาน เด็กๆ ก็จะได้ประโยคคำถามแล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องของโครงสร้างประโยคนะคะ เด็กๆ ดูดีๆนะคะอ่ะย้อนกลับไปที่ประโยคบอกเล่านิดนึงค่ะ เด็กๆ จะสังเกตว่ามีทั้ง have และ has นะคะ ในกลุ่มของ plural ถ้าในกลุ่มของ plural เราจะใช้ have นะคะ แต่ถ้าในประธานที่อยู่ในกลุ่มของ singular เราจะใช้ has นะคะ อันนี้เด็กๆไม่สงสัยนะคะอ่ะต่อไปเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานของ present perfect simple tense กันนะคะ การใช้งานของ present perfect simple tense นะคะ เราจะใช้กับเหตุการณ์ 1 use for an action that happened in the past but whose results are obvious in the present นะคะ เราจะใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต เกิดขึ้นในอดีต แต่ผลของมันเนี่ยชัดเจนเลยในปัจจุบัน เห็นไหมคะ John's car is dirty รถของจอห์นเนี่ยสกปรกนะคะ He washed the car แล้วเขาก็เลยเอารถไปล้าง ล้างเนี่ย ล้างสมมุติล้างเมื่อวานนี้ ล้างจนนี่รถเขาสกปรกเขาก็เลยเอารถมาล้าง เสร็จแล้วล้างเสร็จไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะคะ แต่วันนี้รถยังสะอาดอยู่เลย เห็นไหมคะ รถสะอาดเอี่ยมอ่องเลย เพราะฉะนั้นผลของการกระทำในอดีตเนี่ย มันยังส่งมาชัดเจนจนถึงปัจจุบันนะคะ เราก็เลยใช้เป็น present perfect simple tense นะคะ ก็จะเป็น he has washed the car he has washed the car เห็นไหมคะ ในรูปประโยคก็จะมี he เป็นประธานนะคะ มี has แล้วก็บวกด้วย verb ช่องที่ 3 verb ช่องที่ 3 ก็คือ wash แล้วเติม ed แบบนี้นะคะนะคะ การใช้งานแรกใช้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แต่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยนะคะ